การยื่นแบบ Disclosure Form ลูกค้าถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สาม กิจการ รายได้ที่ว่าเกิน สองร้อย ล้านต้องนำทั้ง สาม กิจการมาคำนวณหรือเปล่าคะ บริษัทไม่เคยจ่ายเงินปันผลเลย ตอนนี้มีกำไรสะสมเยอะพอสมควรแล้ว จะจ่ายเงินปันผลต้องแบ่งจ่ายรายปีนั้นๆ หรือจ่ายยอดรวมกำไรสะสมได้เลยครับ กรณีเราเอารถมาวิ่งส่งไข่ไก่ให้บริษัทหนึ่งโดยเฉพาะ หนึ่ง รถไม่ได้ติดเครื่องทำความเย็น สอง รถมีสัญญาจ้าง สาม รถมีเด็กติดรถไว้ขนสินค้าลงให้ลูกค้าตามร้านต่างๆ ทางบริษัทหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ค่าบริการถูกไหมคะ ทำไมไม่หัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คะอาจารย์จอม การยื่นแบบ Disclosure Form นะครับ ลูกค้าถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สาม กิจการ รายได้ที่ว่าเกิน สองร้อย ล้านต้องนำทั้ง สาม กิจการมาคำนวณหรือเปล่าคะ แต่รายได้แต่ละกิจการไม่ถึง สองร้อย ล้าน ถ้าหากรวมกันจะเกินอย่างนี้ต้องยื่นไหม ไม่ยื่นนะครับ ดูแต่ละกิจการไป นะครับ ถ้ามันแต่ละกิจการไม่ถึง สองร้อย ล้านก็ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ บริษัทไม่เคยจ่ายเงินปันผลเลย ตอนนี้มีกำไรสะสมเยอะพอสมควรแล้ว จะจ่ายเงินปันผลต้องแบ่งจ่ายรายปีนั้นๆ หรือจ่ายยอดรวมกำไรสะสมได้เลยครับ เอ่อ จะจ่ายยอดรวมกำไรสะสมได้เลยนะครับ สมมติว่ากำไรสะสมมีอยู่ สิบ ล้าน นะครับ คุณวัชพรบอกว่าจะจ่ายหมดเลย ก็สามารถจ่ายได้ครับ ไม่เป็นข้อห้ามแต่อย่างใด แต่ว่าเราก็อาจจะถูกหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เยอะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ล้านก็คือ หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ ถือหุ้นที่รับเงินปันผลไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเอาเงินปันผลไปไม่สามารถเครดิตได้ เพราะเครดิตไปมันอัตราภาษีมันสูงแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไปนะครับ ให้กับสรรพากร นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า เอ๊ะ เรามี สิบ ล้าน เราแบ่งจ่ายปีละล้านดีไหม เพราะว่าถ้าเราจ่ายปีละล้านเนี่ย หุ้นส่วนแต่ละคนได้ไปก็อาจจะได้เงินคืนในเรื่องของการเครดิตภาษีเงินปันผล อันนี้ก็อยู่ที่การวางแผนภาษีนะครับ สรุปแล้วนะครับว่าจ่ายทั้งก้อนเลยได้ไหม ได้ครับนะครับ ไม่เป็นข้อห้าม กรณีเราเอารถมาวิ่งส่งไข่ไก่ให้บริษัทหนึ่งโดยเฉพาะ หนึ่ง รถไม่ได้ติดเครื่องทำความเย็น สอง รถมีสัญญาจ้าง สาม รถมีเด็กติดรถไว้ขนสินค้าลงให้ลูกค้าตามร้านต่างๆ ทางบริษัทหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ค่าบริการถูกไหมคะ ทำไมไม่หัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คะอาจารย์จอม คุณบุษกรครับ ถ้าเกิดว่าเรามีสัญญาที่ชัดเจนนะครับ ว่าเราจะส่งไข่ไก่ นะครับ จากบริษัท กอไก่เนี่ยไปยัง นะครับห้างสรรพสินค้า สมมุติเรามีห้างสรรพสินค้าเนี่ย วันหนึ่งเราต้องส่งห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับ ยี่สิบ แห่ง นะครับ ฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับถือเป็นขนส่งนะ แม้เราจะมีเด็กติดรถเอาไว้ขนลงในจุดต่างๆนะครับ แต่เราไม่ต้องไปจัดวางเรียงสินค้านะ เราก็แค่ไปถึงเราก็ส่งลงมาเนี่ยจะต้องมีคนส่งของให้ถึงที่หมาย นะครับ กรณีนี้ถือเป็นขนส่งนะครับ หักแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ หัก สามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็หักเราเกินไว้ นะครับ ถ้าเขาหัก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นค่าบริการและเราเองถ้าเกินล้านแปดจะต้องโดน vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ฉะนั้นขนส่งได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉะนั้นหักเราได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ ก็แจ้งคู่ค้าเรานะครับว่าถือเป็นขนส่งนะครับ ขอดูสัญญาดูสัญญาให้ละเอียดนะครับว่าเป็นการ ขนของจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ ต้องดูสัญญาด้วยนะว่าเราไม่มีบริการอย่างอื่นเสริมให้ กรณีบริษัท A จ่ายค่าใช้จ่าย สามพัน บาทบวก vat อีก สองร้อยสิบ บาท รวมเป็น สามพันสองร้อยสิบ บาท แต่ทาง A เคลม vat ได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท เนื่องจากต้องเฉลี่ย vat ผลต่าง vat ลงเป็นต้นทุนของบริษัทถูกไหมคะ ใช่ครับ ส่วนที่เป็น vat ที่เฉลี่ยเนี่ยนะครับ ภาษีซื้อคุณก็เอาไปเคลมในเรื่องของภาษีขาย ส่วนที่เหลือที่เคลมไม่ได้ ถ้าคุณเฉลี่ยก็ต้องเอาไปเป็นรายจ่ายได้นะครับ ข้อสองนะ ถามว่าจากข้อหนึ่งเนี่ย ต้องทำการออก invoice เพื่อเรียกเก็บบริษัทในเครือ B คำถาม A ต้องเรียกเก็บด้วยจำนวน สามพัน หรือ สามพันยี่สิบสามบาทหกสิบห้า คะ เพราะผลต่างเฉลี่ย vat ที่ไม่สามารถเคลมได้ คือเวลาเราจะไปเรียกบริษัทในเครือเนี่ย เราต้องชัดเจนก่อนนะครับว่าเราไปเรียกเก็บค่าอะไร นะครับ ถ้าเราเรียกเก็บของที่มันมี vat เราก็เรียก vat ทั้งจำนวนนะครับ นะ ฉะนั้นรายได้เรามันเกิดจากอะไรนะ อันนี้ต้องชัดเจนก่อนว่ารายได้ที่เราไปเรียกเก็บบริษัทในเครือนะ นะครับ มันเป็นค่าอะไรนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเฉลี่ยได้นะครับ ถ้าเราไปเก็บค่าบริการใช้พื้นที่ เราก็คิดไปเลย สามพัน บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ต้องดูรายละเอียดว่าบริษัทในเครือนั้นคุณไปทำอะไรให้ นะครับ กรณีบริษัท A ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มขายยารักษาสัตว์นะครับ ต่อมาบริษัท B มาขอซื้อสินค้า หนึ่งรายการนำไปใช้เป็นส่วนผสมอาหารเสริมสำหรับคน อันนี้ A จะต้องเข้าข่ายเสีย vat หรือไม่คะ คือเราขายยารักษาสัตว์เนี่ย เราไม่รู้หรอกนะครับว่า B เอาไปทำอะไร แต่ยาเราเนี่ยเป็นยารักษาสัตว์ ส่วนเขาจะเอาไปผสมเป็นอาหารเสริมสำหรับคนเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องของเขานะครับ แต่ที่เราขายเนี่ย ร้านเราเนี่ยเป็นงานขายยารักษาสัตว์ นะครับ ฉะนั้นผมก็ยังคิดว่ามันไม่ต้องเสีย vat นะครับ มันยังเป็นยารักษาสัตว์อยู่นะครับ ยกเว้นว่าคุณบอกเป็นยาของคน อันนี้ต้องเสีย vat นะครับ